สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาฮักสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องต้นวิมลชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับ พบพ้อกันช่วงนะครับ บ่าย 4 โมงแลง 5 โมงแลงครับพี่น้องครับ เบิ่งเวทีไปฮอดไสแล้ว เวทีมาฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 นี่แหละพี่น้อง 200 กว่าโลครับ 230 กิโลมานี่นะครับ เวทีก็เลยช้าจักหน่อยนะครับ แต่ว่าตั้งบ่าย 3 4 โมงแลงก็ทันคือเก่าพี่น้องนะครับ ทีมงานเราคุณภาพอยู่แล้ว <coughs> เป็นอยู่ไฮ่นาเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่เต็ง นอน 3 ชั่วโมง ปกติบ่ได้ตื่นตะเว็นปานนี้เด้ มาแต่บ้านนั่นเอื้อย ไปนอนอยู่บ้านเอื้อยมา อยู่ในอำเภอมาดนี่ล่ะ ก็เลยย้านบ่มีหม่องเข้าหม่องจอด ก็เลยมาตะเว็น ก็เลยได้ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่ง มาฮอด 4 โมงเช้า เช้าเดียวเลย บ่จอดเลยครับ จวดมาฮอดนี่ 4 โมงเช้า เวทีมาฮอดบ่าย 3 นี่บ่
แม่น
เอาคือจั่งมาช้าแต่มื้อนี้ คือจั่งใด แม่มาฮอดจักโมง
แต่หมู่แม่ก็มาฮอดจักโมงว่าเที่ยง เที่ยง
เที่ยงกว่านี่บ่
เที่ยง เที่ยงบ่ายว่ะ ประมาณนี้แหละ เที่ยงบ่ายนี่แหละ
ป๊าด มาฮอดบ่าย 3
บ่าย 3
ทีมงานคอนวอย เวทีบ่าย 3 ตั้งกันแล้วครับ พอดีล่ะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มได้เล่นพอดี เออ กวบเก่า ทันพอดี
ทันพอดี
ดีบ่ดีงานปิดทองมันให้เล่น 4 ทุ่มติบุ
แม่น เพราะว่าเพิ่นเอิ้นพี่น้องมาเฮ็ดบุญ
ครับ แม่นครับ โบสถ์หลังบักใหญ่หนึ่ง มื้อแลงพ้อกันอยู่วัดหัวสะพานนะครับ ลำปลายมาศ ปูสาดไว้แล้ว คู่กันแท้นี่เกรดถิ่มเลย วัดหน้างาน 140 ครับพี่น้อง ถือว่ามาเฮ็ดบุญนำกันนะครับ
ไป ซอยตั้งเวทีก่อนนะ ค่ำนะ
จะได้มาฮอดค่ำแต่มื้อนี้
โอ้ย มาฮอดแต่เว็นเนาะ เวทีมันมาค่ำ
ทันคือเก่าหั่นละ 3 ทุ่มเลยเล่นคือเก่า สวัสดีจ้าแม่ พร้อมแล้วบ่ มีแล่นเทิงคันแท้เลย <laughs> เจ้าเฮ็ดทันแล้วอยู่นี่ เตรียมพร้อมเลยไหม
เข้าไป
สู้ๆ เออ หมดมาไทย เออ
พระเอกต้นวิมลชัย
สู้ๆ ครับ สู้ๆ ครับ โอ้โห สู้ๆ ครับ สุดยอด
นี่จะคำจักหน่อยหน่อย
ฮอดเวลานี่ก็สิทันคือเก่านั่นล่ะ ทีมงานเฮาเป๊ะอยู่แล้ว
มานี่เบิด 3,000 กว่า
ทีมงานเราเป๊ะอยู่แล้ว เฮ้ย พวกเจ้าเก่งเนาะ บ่มีพวกเจ้าข่อยก็บ่ได้ลำเด้
ตัวอย่างพวกสองแบบว่าคอนวอยยาก
<laughs>
แล้วกันบ่มีหมอลำก็ตั้งที่ตั้งเวทีให้ลำเนาะ
ยอดครับ คอนวอยมีจักคนครับนี่
15
15 คน โอ้ ถือว่าหน่อยอยู่ดินี่
เทียบกับวงเฮา
ปกติมันต้อง 20 25 นะ พอดีเลย
ไม่อยากว่าอะไร เฮาบ่ได้ มานะว่าเฮาเน้นเรื่องหลัก
15 คนนี่เฮ็ดทันถือว่าสุดยอด
สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีหลีครับ
ผมยอมรับ
ยอมรับเลย คัน 15 คนเฮ็ดทันนี่ ถือว่าสุดยอดครับ โอ้ย ผมคิดว่ามันหลายกว่านี้ไหม พวกเขาก็ฮู้เด้นี่
เสียได้ต้น
ฮะ
บ่ได้เอิ้นเวทีประชุมจักเทื่อเด้ บ่มีปัญหาปานใด
เออ ถือว่าเก่งคัก เวทีบักใหญ่ครับ แล้วก็แต่ว่าอีหยังแน่ไหม ไฟกับติดพร้อม เฮ็ดร่วมกันบ่เล่นบ่ ทั้งไฟทั้งหยังนี่ ทั้งเวทีนี่ มีทันไหมพี่น้อง 15 คนไหม ผมบ่ฮู้ว่า เขาก็ฮู้ว่าคอนวอยมีส่ำนี้เด้นี่ เฮ็ดทันเฉยแล้วก็ทันซุมื้อ เก่งเก่งเก่งครับ โอ้ย ผมอึ้งเลยว่ะ ปกติคอนวอยเวทีแบบนี้ใหญ่แบบนี้ต้อง 20 ขึ้นนะครับ 25 คนถึง 30 พุ้นเด้ครับ จั่งสิทัน 25 คนนี่ถือว่าเก่งมากๆ ครับ เฮ็ดทันทุกมื้อนี่ ระยะทาง 300 โลก็มีจั่งเทื่อทันครับ บ่ธรรมดา ทีมงานคุณภาพจริงๆ ครับ สุดยอด โอ้ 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 โอ้
มีแต่คนสิตาย มื้อเช้านี่ก็กองอะเนาะ เห็นตรงไปที่นั่นก็เลือดแบบ
เขา <laughs> เข้าทาง
เฮ้ย ไปเอาทำไมวะ
<laughs> ทีมงานผู้เบื้องหลังถือว่าสำคัญมากๆ นะครับ ถ้าบ่มีทีมงานคอนวอย ทีมงานเบื้องหลังแบบนี้นี่ พวกเราก็ไม่สามารถเล่นบนเวทีได้นะครับ นี่คือหัวใจหลัก หัวใจสำคัญของศิลปินของวงนะครับ ทุกๆ คนคือนะครับ กลไกหลักของวงนะครับ โอ้ ยอมรับเลยครับ 15 คนตั้งทุกอย่างสามารถเล่นทันได้ 3 ทุ่ม สุดยอดครับ มื้อนี้ยังตั้งบ่าย 3 ซ้ำบัด ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่วัดหัวสะพาน อยู่ข้างวัดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อยู่ข้างวัด อยู่ทุ่งนาเลยนะครับ บัตรหน้างาน 140 บาทนะครับผม พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ